สวัสดีครับ ผมช่างเก่งศูนย์ซ่อมมือถือGURU-FIXบ่อวินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาเปลี่ยนจอ ตัว J7 Pro นะครับ Samsung J7 Pro นะ ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่าจอมันแสดงผลแปลกๆ คือลูกค้าทำตกมาจอนอกมันไม่แตกครับนะ จอนอกไม่แตก แต่จอในแสดงผลอาการเพี้ยนๆนะครับ ก็คือ มันมืดหมดเลย แล้วก็มีสี แปลกๆตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจอในเสียตกง่ายนะครับ ตกและเสียง่ายเนาะ กับพวกนี้ตกและเสียง่าย เพราะว่าจอมันบางนะครับ ผมก็เลยต้องแจ้งลูกค้าไปว่าเปลี่ยนจอแน่นอน จอเสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนจอ Samsung J7 Pro ตัวนี้นะครับ มันเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยากไหม แล้วใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราแกะเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่เนาะแกะออกมามันจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้คือแกะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเอาจอใหม่มาเทสกันนะครับ นี่นะครับ จอตัวนี้นะ ที่ผมจะเลือกใช้ จอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่จอแท้นะครับ ผมบอกกันเลยว่าจอนี้ไม่ใช่จอ เป็นจอแท้นะ แต่มันเป็น จอเทียบแท้ที่เป็นงาน OLED คุณภาพจะไม่ได้แตกต่างกับจอแท้มาก เพราะว่าตัวจอแท้เดิมมันก็เป็น OLED เหมือนกัน เป็น OLED ระบบมันเป็น OLED เหมือนกัน ตัวเทียบแท้ที่ผมใช้ก็เป็น OLED เหมือนกัน มันให้สีได้ใกล้เคียงครับผมเนาะ การใช้งานก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับ โอเคเนาะ สีจอสีอะไรก็เหมือนกัน ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อน มาเช็คว่า เดี๋ยวผมจะใช้สกอตเทปอย่างนี้นะครับ ล็อกง่ายๆนะครับ คือจริงๆมันจะมีหลังจากเราทำเสร็จมันจะมีตัวล็อกอยู่ ตัวล็อกหน้าจอนะฮะ แต่เอาแบบว่าง่ายๆนะ เผื่อมีใครเขาอยากทำเองนะครับ มีใครต้องการทำเองเนาะ หรือมีใครอยากเปลี่ยนจอเองก็เปลี่ยนเสร็จก็หาสกอตเทปนะครับ ง่ายๆนะ สกอตเทปล็อกไว้ สักใช้ระยะเวลา ทีเนี้ยใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่กาวที่เราใช้หรือวัสดุที่ไว้ยึดติดอะ ว่าเราใช้ตัวไหนมันมีตัวแห้งเร็วแห้งช้านะครับ แต่หลักๆแล้วผมจะ ยึดไว้ประมาณชั่วโมงนึงเนาะ โดยประมาณนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเร็วหน่อย ผมใช้เวลาระยะเวลาสัก 15 นาที 20 นาที แล้วเดี๋ยวผมจะถอดออก อันนี้ผมคิดว่ากาวของผมเนี่ยมันเซ็ตแล้วนะครับ ผมจะแกะเทปออกเลย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ดูมุมนะครับ ทุกมุมลงหมดนะ ลงสนิทเลยนะครับนะ ข้างเครื่อง มุมด้านล่างนะครับนะ สนิทเลย โอเคนะครับ อันนี้เป็นจอเก่านะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปกับ การเปลี่ยนจอ Samsung J7 Pro นะครับนะ ใช้เวลาไม่ได้นานนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ Samsung J7 Pro คุณลูกค้าท่านไหนนะที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยากส่งงานมาซ่อมนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตจังหวัดหรือพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับ สามารถส่งงานมาซ่อมได้นะครับนะ ผมจะทิ้งที่อยู่แล้วก็ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line สามารถติดต่อหรือสอบถามงานได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะครับ จบไปกับ J7 Pro เปลี่ยนจอชุดนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเบอร์โทรนะ ติดต่อ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ อีกทีหนึ่งก็คือข้างใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ